ณ ป่าใหญ่เขียวขจี มีช้างน้อยตัวหนึ่งชื่อปิติเขารักการเล่นน้ำเป็นชีวิตจิตใจ วันหนึ่งปิติเห็นบึงน้ำใหญ่ที่อยู่ไกลออกไป พ่อครับ ปิติอยากไปเล่นน้ำที่นั่นจังเลย ปิติร้องบอกพ่อช้างทาน พ่อช้างทานส่ายหัวเบาๆ ไม่ได้หรอ ลูกรัก บึงนั้นลึก และมีกระแสน้ำแรง มันอันตรายเกินไปสำหรับปิติ ปิติหน้ามุ่ยเขางอนพ่อช้างทันที พ่อใจร้าย ปิติอยากเล่นน้ำที่บึงใหญ่ เขาเดินกระทืบเท้าเบาๆ พ่อช้างทานเห็นลูกชายงอน ก็ยิ้มอย่างใจดี พ่อรู้ว่าปิติอยากเล่นน้ำ แต่พ่อไม่อยากให้ปิติเป็นอันตราย มานี่สิลูก พ่อจะพาไปที่แอ่งน้ำตื้นๆ ใกล้บ้านของเรา ปิติจะได้เล่นน้ำได้อย่างปลอดภัย พ่อช้างชวน แอ่งน้ำตื้นๆ ใกล้บ้านใสสะอาด และอบอุ่นปิติกระโดด ลงไปเล่นน้ำอย่างมีความสุข เขาสาดน้ำไปมาหัวเราะคิกคัก พ่อช้างทารยืนอยู่ไม่ไกล คอยมองดูลูกชายเล่นน้ำอย่างใกล้ชิด ใบหน้าของพ่อเต็มไปด้วยความรักและความห่วงใย ปิติเล่นน้ำจนเหนื่อย เขามองพ่อช้างด้วยแววตาที่เข้าใจ ขอบคุณครับ พ่อปิติเข้าใจแล้วว่า พ่อไม่ได้ห้าม แต่พ่อรักและห่วงปิติ พ่อช้างทารโอบกอดลูกชายเบาๆ ใช่แล้ว ลูกรักพ่อแม่ที่ห้ามปราม คือการปกป้องด้วยความรักเสมอ